สลักกตาที่รักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย คำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางไม่นางดีดีเด็กของสมประการรักนี่นะสิ่งดีๆของการบ่เอาเคยติดจ้าติดจ้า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 เฮ้ยจ้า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  โอ้โห ปาด ใส่เธอเจาะโจนไก่บ้านคนก็ตามสร้างมันบ่บางแต่สร้างมันบ่ห่าง
โอ้ดีมากเลย หัวเอ้ยหัวนางมาตาสมบอสตังคิดแสอย่างคลังสตางมันเมียพระอ้อยเจ๊เจ๊ตังเจ๊ได้แท้มาเอมุกมาแปรก่อนนำประปนแม่ใจ ตรองเปรียบแล้วก็มารับยอดไม้คนบ่อยยังไตรเดินมอสมตาง เอาน้องแม่บ้านที่ต้องก่อสร้าง เมียนต่างส่งโมกลับเลยโอ้มันเมียนเด็กเต็มแต่ไตร เอ มันเมียนเด็กเต็มแต่ไตรส่งโมกลับเลยก็นังบ้านพระ ถ้าอาจจะไม่เนียงไตรกลางจับ เอาหักน้องสลับแม่บอยต้องชวนออกมาพระพุทธยมทาตึกพเนเอา ออกมาพระพุทธยมทาตึกพเนเอา ก่อนให้ก่อนเอามันเมียนสตางลา หัวเอ้ยหัวนามาตาสมบอสตังกิสยามคลังสตางมันเมียนปรับอ้อยเจ๊เจ๊ต่างเจ๊ได้แค่มาแต่มุกมาแปรก่อนนำประพุทธแม่ใจ รอเปลือกน้ำกันบานรับยอดไม้คนบ่อยยังไตรเดินโมสมตาง เอาหน้าแม่บ้านที่ต้องก่อสร้าง บ่เมียนกันต่างส่งโมคลาเลยโอ้มันเมียนเตะเต็มแต่ไตรส่งโมคลาเลยก็นั่งบ้านพระ ถ้าจะไม่แนงไตรกลางจับเอาหักน้องสลับ แม่บ่อยต้องชวนออกมาพระพุทธยมทาตึกพเนเอาโห ออกมาพระพุทธยมทาตึกพเนเอาโห ก่อนให้ก่อนเอามันเมียนสตางลา ขอบคุณครับขอบคุณครับ มือไม่จะโตต้องนางไงมือพลงแม่แบกกระแสมือไม่จะโตนางไงมือพลงแม่กระแส ตองเกิดดาวสงสารคนโกรนายโอลาเนี่ยเงยผมเนี่ยรถนาโตนา เนี่ยรถนาโตแต่นางไงเรือแบบโตจังกาเนี่ยรถนาโตแต่นางไงเรือแบบโตจังกา สงสารบางเรือรถโตนา โอลาเนี่ยเงยลำบากตาบางเด่นเรือ
ยินดีต้อนรับคณะนักเรียนนะฮะ ขอเสียงหน่อยจ้า
ចង់ថាទៅខ្មែរនឹងឲ្យពីខេប្រូគុណបងចង់ទៅខ្មែរនឹងឲ្យពីខេប្រូគុណសង្សារបងគេយកដីមុនអូឡានឹងឲ្យរូទេណាសាងបងរមុខខាងអយសាបរៀមដៃវាអយជ្រួងយកមុខខាងអយសានឹងរៀមដៃអយជ្រួងអយវត្តថ្មីញងឲ្យសាងបង អូឡានឹងឲ្យត្រឹមបងនឹងជាអាចារ្យ មើលកាន់ត្រឹមបងកងគយនឹងឲ្យបងចង់ឲ្យតែរមើលកាន់ត្រឹមបងកងគយនឹងឲ្យបងចង់តែរំ បងលៀនដៃនាងអើយសញ្ជឿន អូឡានាងអើយត្រឹមមកចង់រវងត្រាเอาแต่ប្របងរឿងអដែលមានរឿងไว้នងកណាเอาแต่ប្របងរឿងមិនដែលមានរឿងនងកណា បងលៀនដៃរឿងត្រួលហេហា អូឡានាងអើយបងផឹកត្រារកាន់ត្រឹម រូបងវាអាក្រក់នឹងឲ្យសក់បងវាកាន់ច្រាញ់រូបងវាអាក្រក់នឹងឲ្យសក់បងវាកាន់ច្រាញ់មានក្រមុំនឹងឲ្យចំស្រាញ់ អូឡានឹងឲ្យទៅចេះតាញ់កែត្រង់ចេះជីចាតតាឡងនឹងឲ្យចេះរូក្បាលច្រងចេះជីកន្លងនឹងឲ្យចេះរូក្បាលត្រង់ ណែចេះបានញ៉ាងឲ្យកែត្រង់ អូឡានឹងឲ្យត្រង់រួតតែរត់ត្រាត់
ช้าช้า นักเรียนได้เอาเอวมาไหมเยอะไหมจ้า
រូបងវាអាក្រក់នឹងឲ្យសក់បងវាកាន់ច្រាញ់រូបងវាអាក្រក់នឹងឲ្យសក់បងវាកាន់ច្រាញ់ មានក្រមុំនាងឲ្យចំស្រាញ់ អូឡានឹងឲ្យទៅចេះតាញ់កែត្រង់ចេះជីចាទឹកណាឡងនឹងឲ្យចេះរូក្បាលត្រង់ចេះជីកន្លងនឹងឲ្យចេះរូក្បាលត្រង់ ណែចេះបានញ៉ាងឲ្យកែត្រង់ អូឡានាងអើយបងរួនរួនត្រាំ រូបងវេអាក្រក់នាងអើយសបងវេកាន់ច្រាញ់រូបងអាក្រក់នាងអើយសបាអូ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
กล้องหนูไม่เห็นเหมือนของพ่อพ้องของพ่อสว่างกว่า
สวัสดีนะครับสวัสดีมิรักแฟนภาพยนตร์สวัสดีแม่บอกคุณสำหรับ
ยังไม่ได้กดเลย
ครบคลียนนะบัตรเนาะ ไงได้โมเตียดีเจเป็ดใหญ่เด้อ
ไอ้จีรัวแต่เนี่ยเมียตันโจ
เอามาถึงแล้วจับจองพื้นที่หน้าจอได้นะฮะ
เรื่องเนี่ยดังเลียน้องตาสลายโกนครั้งโยมันคือจีตาเปียโตฟังตราตามสลากาเรายกโยบันอาแตกลูกแตกเอา ปักกระปอกกาโคตรโคตรเนี่ย ใจตรงนี้เจ๊สังนิด จะเสพติดน้ำต้องติดตาเจีย ไม่ตามจับเมียโตได้เนี่ย បងអជាតាមស្រីតាមប្រុស សូមពីវត្តវេរុនំសៅតែឆប់ទៅកៅណាអូយលេទៅចោមកលីងគីឡាឬផាត់ណាក្នុងស្រុក មានความសុខណាតាមប្រតាមស្រី កន្លែងកូនខាងយកគឺជីថាទៅផឹកត្រាតាមសាលាកាបោយកជ្របាត់អាស្រែកលូស្រែកអោដល់ប្រាប់លោកតាកូនម្នាក់កូនគ្នា ใจត្រង់នេះចេះទឹកសង្តិត យ៉ាសេពតិតនកំថាជាកុំឲ្យតាមចាប់មានទូដៃគ្នារបស់អជាតាមស្រីតាមប្រុសសុំពីបោ ไปรุ่นนุ่มสาวแต่ชอบดมกาวนะโอ้ยเลงទៅចាស់មកលីងគីឡាឬផាត់ណាក្នុងស្រុក មានความសុខតាមប្រតាមស្រី
สู้เขาสู้เขาสู้เขา เอาขานั้นรอสักครู่นะขออนุญาตวอร์มเครื่องก่อน ใจเย็นใจเย็นวอร์มเครื่องก่อนไหว้ครูก่อน โมโมโมสรับกระตรึมได้จุ่มปริญญาได้ไงเนี่ย โยจัดแม่แม่สั้น เอาเชิญเชิญโมกันโมกันเนอะ โอเดอร์มาด้วยสมรยาทไหว้ครูกันนะบัดนั่งกดขแมรต้องไหว้ครูสัน สักครู่สักครู่ขาเดิน ใจเย็นๆใจเย็นๆ พอใจเถิกพอใจเถิกมือจอเลยบ้องมือจอ มา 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 เวลามีน้อยนะฮะ เด้อ เด้อ จับโมจับโม เอาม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 าน้องปูนขอมานะฮะแม่ห้าง
อายุอ่อนไม่เกิน32ตาท่าทางก็เห็นเธอมีเสน่ห์เป็นต่อแต่ของเดิมเคยกับเขาปล่อยไม่ได้กันเจ้าของคนเดิม
เอาเลยน้องเอาเลยหน้าจอเลยลูก ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เมื่อเนี่ยแตงตู้ ฝั่งขวาฝั่งขวาว่าไงยอมยัง มามามา แตงมือเจ้าบ่าวพังเด้อแตง
สบายใจ
แม่ครัวแม่ครัวอยู่ไหนแม่ครัว ชักโมชักโม
แก้วตาจึงมีหน้าที่มาเป็นปัญหาได้เลย
น้องมงคลน้องมงคลอยู่ไหนลูกมามาพ่อเป็นดีเจลูกเต้นหน้าจอมาเลยลูก
แม่ห้างดังที่ดังดีดีดีส่งปากกา ปีกับสิ่งที่ต้องการเพราะเราเคยถึงจอกันละถึงจอกันละถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ
แม่ห้างแม่ห้าง
อยากเลยอยากลองอยากจองไปซื้อขนมห้างสาวตาผมหิวของจะแล้วแก้วตาจึงมีอะไรที่มันมาเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีปัญหา
ยาวเลย เอ้ยเราภาษากับแม่ห้างดังดังดีดีดูสมปากกา ปีกับสิ่งที่ต้องการเพราะเราเคยถึงจอถึงจอถึงจอจอถึงจอถึงจอถึงจอจอจอ
เอาพวกเอวผู้สาวมานี่มานะ
เอาโชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อย
สาวรองนี้ครับผม สายันกันหน่อยเฮ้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 ย เอาว่าเชิญที่บ้าน
แตงแตงสกีแตง